เงินเยียวยาคนพิการหากใครยังไม่ได้รับเงิน 1,000 บาท โปรดเช็คสิทธิ์ด่วนนะคะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ มาพบกับเราคนกระจายข่าว วันนี้คนกระจายข่าวก็มีข่าวสาระดีๆมากระจายให้พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านได้รับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนจะไปรับฟังข่าวสารสาระดีๆนี้ขอกำลังใจนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือน เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราคนกระจายข่าวขอบคุณค่ะ เงินเยียวยาคนพิการหากใครยังไม่ได้รับเงิน 1,000 บาท โปรดเช็คสิทธิ์ด่วน เยียวยากลุ่มเปราะบาง 3,000 บาทยังไม่คืบ แต่เงินเยียวยาคนพิการ 1,000 บาท จ่ายแล้วและผู้ที่ยังไม่ได้รับเงินหลังวันที่ 15 มิถุนายน โปรดเช็คสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ www.dep.go.th ด่วน แม้เงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง 3,000 บาทจะยังไม่ได้รับข้อสรุปนะคะ 15 มิถุนายน แต่สำหรับคนพิการซึ่งเป็นหนึ่งในคนกลุ่มเปราะบาง จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาผลกระทบจากโควิด-19 จากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต คนพิการคนละ 1,000 บาท จ่ายครั้งเดียวนะคะ โดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนใดทั้งสิ้น หากมีบัตรประจำตัวคนพิการล่าสุดนางธนาพร พรหมสุวรรณ อธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ หรือพก.นะคะ เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางคนพิการ 1,000 บาทว่า มีคนพิการ 2 ล้านคนที่จะได้รับ และแบ่งออกเป็นการจ่าย 3 แบบ 1. คนพิการที่รับเบี้ยความพิการผ่านบัญชีธนาคาร กรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้า 1,000 บาท เข้าบัญชีคนพิการโดยตรง ซึ่งในกลุ่มนี้มีจำนวนกว่า 1,600,000 คน และโอนเงินตั้งแต่วันที่ 29 พฤษภาคม 2563 2. คนพิการที่รับเบี้ยความพิการเป็นเงินสด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือเทศบาลและอบต.นะคะ จะจ่ายเป็นเงินสดให้กับคนพิการจำนวนกว่า 300,000 คน คาดว่าจะจ่ายแล้วเสร็จภายในวันที่ 15 มิถุนายน 2563 3. คนพิการที่ไม่ได้รับเบี้ยความพิการกว่า 60,000 คนทั่วประเทศ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดพมจ.นะคะ จะโอนเงินเข้าบัญชีคนพิการโดยตรง หรือจ่ายเป็นเงินสดให้กับคนพิการ คาดว่าจะจ่ายแล้วเสร็จภายในวันที่ 15 มิถุนายน 2563 อย่างไรก็ตามหากคนพิการ 3 กลุ่มยังไม่ได้รับเงินเยียวยาดังกล่าว สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ www.dep.go.th และคลิกเข้าไปได้ที่เว็บที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 5 มิถุนายน 2563 และหากหลังจากวันที่ 15 มิถุนายน 2563 ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา ให้ติดต่อกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โทร 02-354-3388 ต่อ 304 307 หรือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทั่วประเทศนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่คนกระจายข่าวนำมากระจายในวันนี้นะคะสำหรับเงินเยียวยาคนพิการหากใครยังไม่ได้รับเงิน 1,000 บาท โปรดเช็คสิทธิ์ของท่านด่วนเลยนะคะ หากท่านเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้คนที่ท่านรักนะคะ และอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือน เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา คนกระจายข่าว ขอบคุณค่ะ ท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ